สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องเรามี ตำนานพระเครื่องยกดวง เสริมชะตาชีวิต หน้าที่การงาน การเงินให้ดีขึ้น มาเล่าสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง amuletpura เช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเรามี เหรียญพังพระกาฬรุ่นเหนือดวงห้าเก้า ซึ่งออกจากวัดมหาธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เหรียญนี้นะคะได้ทำพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ สี่วาระด้วยกันค่ะ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองแดงพิงโกนะคะ แยกออกมาจากชุดกรรมการเล็ก ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดหก เซนติเมตรค่ะ จะมี สาม โค้ด และที่สำคัญหมายเลขกำกับสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าหมายเลขกำกับหมายเลขอะไรค่ะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ จะถูกออกแบบมาอย่างสวยสดงดงาม มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวค่ะ มาชมด้านหลังเหรียญกันนะคะ สำหรับด้านหลังของเหรียญนะคะ จะเป็นการเสริมพลังด้วยราหูแปดทิศค่ะ เหมาะกับทุกคนที่เกิดในวันทั้งแปด ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืน วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ คุ้มครองในวันทั้งเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดในวันทั้งแปดค่ะ สังเกตโค้ดด้านหลังเหรียญดีๆนะคะ จะมีทั้งหมด สาม โค้ด แล้วก็มีหมายเลขกำกับด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่โม้ไว้อะค่ะว่าหมายเลขกำกับของเหรียญนี้งามมากๆเลย เห็นไหมคะ หมายเลขกำกับ ห้า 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 งามไหมคะ หมายเลขห้านะคะ ถือว่าเป็นเลขมงคลที่สื่อถึงความสุข ความมั่นคง ในทางโหราศาสตร์นะคะ จะแทนด้วยดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ส่งผลทางด้านคุณธรรม ความรู้ สติปัญญา ผู้ใหญ่ ความสุข และความร่ำรวยค่ะ ส่วนหมายเลข ห้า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  นะคะ ก็เป็นพลังแห่งดาวพฤหัสถึง สี่ เท่า ส่งเสริมให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง บารมีแน่นปึก เก็บเงินก็อยู่ มีสติ ชีวิตจะมีจะพบแต่ความสุขและความสำเร็จค่ะ นี่คือด้านหลังของเหรียญค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเหรียญนี้มีพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ทั้งหมด สี่ วาระด้วยกันค่ะ วาระแรกเลยนะคะ ก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วาระที่สองก็วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เช่นกัน ณ วัดคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วาระที่สาม วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดพระมหาธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และอีกหนึ่งวาระพิเศษนะคะ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตร ซึ่งปัจจุบันนะคะท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีแห่งวัดไตรมิตรค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานพระเครื่องยกดวง เสริมชะตาชีวิต เสริมยศตำแหน่ง ส่งเสริมชีวิตการงานการเงินให้ดีขึ้น ซึ่งเชื่อกันว่าเหรียญพังพระกาฬช่วยได้ทุกอย่าง แก้สิ่งไม่ดี กับสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี เป็นมหาอำนาจ คุมคนสะกดคนผู้คนเกรงขาม ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ให้ชมเหรียญรอบๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านหลังของเหรียญค่ะ ซึ่งจะเป็นการเสริมพลังด้วยราหูแปดทิศค่ะ มีทั้งหมด สาม โค้ดและหมายเลขกำกับสวยงามมากๆ ความหมายดีมากๆเลย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ